สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอยู่กับบ่าวเซมบ้านสวนครับผม กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อครับเด้อ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับพ่อแม่พี่น้องอยู่กับบ่าวเซมบ้านสวนอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวเซมกะสิมาอัปเดตสวนอีกครับเพราะว่า บ่าวเซมปลูกนั่นปลูกนี่ขึ้นมาอีกหลายอย่างครับใน ในที่ไร่หนึ่งที่บ่าวเซมซื้อไว้นี่เนาะครับเนาะ มันก็สิมีของกินหลายอย่างทั้งได้กินทั้งได้ขายทั้งได้แบ่งปันพี่น้องไปจังซี่ครับ ก็ คิดว่าพออยู่พอกินแล้วก็พอเพียงครับผมมันก็สามารถที่ให้เฮาแบบยั่งยืนได้ครับ อยู่กับสวนอยู่กับสิ่งที่เฮาปลูกเนาะ สิ่งที่เฮาปลูกสิ่งที่เฮาเฮ็ดขึ้นมาเอง ก็คือจังต้นไม้ต้นใด ที่เฮาปลูกจังซี้เฮามาเห็นมันใหญ่มันโต มันก็มีความสุขเนาะพี่น้องเนาะจากมื้อนี้บ่าวเซมก็สิมาพามาเบิ่งผักที่บ่าวเซมปลูกไว้อีกครับ ปลูกปลูกไว้เพราะหยังเพราะว่าเอาไว้กินก็ได้เอาไว้ขายก็ได้บ่าวเซมสิบ่ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับสิใส่แต่พวก มูลขี้งัวกับขี้ไก่อย่างเดียว แล้วก็สิมีไอ้ ตัวฮอร์โมน ฮอร์โมนจุลินทรีย์ที่บ่าวเซมเฮ็ดขึ้นมาเองก็คือจุลินทรีย์ไอ้แสงสังเคราะห์นั่นแหละครับสังเคราะห์แสงนั่นแหละครับ เฮ็ดขึ้นมาใส่น้ำต้นหมอกต้นไม้ที่บ่าวเซมเฮ็ดเฮ็ดขึ้นมานี่ ต้นไม้บ่าวเซมก็ใหญ่ขึ้นมาแน่แล้วมื้อนี้ก็สิมีผักหลายอย่างครับ นี่ มื้อนี้ก็มีนี่กับบ่าวเซมก็ปลูกไว้เห็นบ่ครับนี่พี่น้อง มะระเห็นบ่ครับนี่กำลังกำลังใหญ่ครับนี่ เดี๋ยวพี่น้อง มะระเห็นบ่ มะระขี้นกก็มีได้พี่น้องนี่ผสมผสานกันเพราะว่าผมปลูกผสมผสานกันครับ กำลังพันเพี้ยขึ้นครับนี่กำลัง ขึ้นข้าง กำลังเป็นหน่วยให้นี่เห็นบ่ครับ กำลังเป็นหน่วยเห็นบ่ครับวัชพืช พวกมูนี่กะลกออกเอาครับนี่พวกหญ้าพวกหยังนี่ บ่ต้องได้อย่างยากเลยลกออกนี่ ลกเอาบ่ต้องไปฉีดยาฉีดหยังเนาะครับเนาะ นี่จังซี่ บางที่มันเป็นกอใหญ่เขาก็ลกเอา ง่ายดีครับ ก็คือ การเฮ็ดสวนน้อยๆเนาะบ่ได้เฮ็ดสวนใหญ่ไอ้เขาเจ้าเฮ็ดสวนใหญ่ๆก็เพิ่นก็เฮ็ดอีกแบบนึง อันนี้เขาเฮ็ดแค่พออยู่พอกิน แค่นั้นเองครับบ่ได้เฮ็ดสวนใหญ่อีหยัง ถ้าเพิ่นเฮ็ดสวนใหญ่ เพิ่นก็ต้องมีสิ่งที่มาจำกัดนั่นแหละล่ะ แต่เฮาก็ มันมีสวนแค่นี้เฮ็ดตามนี้เนาะพี่น้อง เฮาก็ต้องอาศัยว่า ทำลายด้วยการหลกเอาบ่ต้องใส่สารเคมีเพราะว่าเขาเอาไว้กินเอง จังซี่นะพวกผลไม้รากไม้ที่เขาปลูกในสวนเขานี่ นี่ เห็นปะ อันนี้ก็ที่เป็นใน ผล ผลไผ่เก่าที่บ่าวเสียมตัดออกครับบ่าวเสียมก็มาปลูกไอ้ บักพริก กับปลูกไอ้บักเขือใส่นี่ กำลังงามครับนี่ เห็นปะพี่น้อง พริกกำลังงามนี่ ปลูกไว้ ปลูกไว้ถึงถังก็มีครับ ถังนี่ก็ สิบห้าวันเติมน้ำครั้งหนึ่งครับเนี่ย สบายสบายครับดีบ่ดีบางถังมันบ่บ่เหมือนซ้ำ บ่ได้เติมน้ำอีกเลยครับพี่น้องนี่ ดินเขานี่จะชุ่มชื่นอยู่ตลอดเลยครับเห็นบ่ นี่ บ่าวเซมเอาขี้เถ้ามาห้อยไว้กันหมด นี่บักคือเครือบักคือเครือกับเป็นดอกแล้วครับนี่ พี่น้อง นี่พี่น้องแหนแดงครับ เลี้ยงไว้ก็พอได้ให้ปลา กินครับลดต้นทุน ในการที่เฮา บ่ต้องได้ซื้อหัวอาหารยากเนาะพี่น้องเนาะ ดีอยู่ครับนี่ ปลาผมรู้สึกว่ามันตัวใหญ่ขึ้นเลยมันได้กินแหนแดง นี่ครับ ขุดบ่อน้อยๆครับ ต้องบ่อใหญ่ดอก เอาบ่ได้เลี้ยงปลาหลายเนาะ เอาเลี้ยงพอนิดๆน้อยๆ ไอ้ ขี้งัวก็เอาให้ประมาณสัก อาทิตย์ละครั้งเด้อครับ วิธีการเลี้ยงแหนแดงง่ายๆครับ ขอแค่ว่าเขามีขี้งัวให้มันแค่นั้นแหละ นี่ ขี้งัวเขาก็ น้ำนี่ก็สามารถที่จะเอาหดผักได้เลยครับนี่ น้ำเป็นน้ำขี้งัวหมักอย่างดีเลยครับ ได้ประโยชน์หลายอย่างเลย อย่างดีเลยครับให้ปลา เห็นว่าพี่น้องผม ปลาขึ้นมากินยุบยิบยุบยิบยุบยิบอยู่ผมพี่น้อง เพิ่นมักครับ แหนแดง เริ่มใหญ่ปลาผมเริ่มใหญ่รู้สึกได้ว่าปลาเริ่มใหญ่นะ ได้กินแหนแดง นี่ จุบจับจุบจับจุบจับได้เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่แหละครับประโยชน์ของแหนแดงเนาะ นี่ก็ พวกผู้ก็เริ่มเป็นหน่วยแล้วพี่น้องนี่ แต่ว่ามันหล่นมันร่วง ผมบ่ได้ฉีดยาฉีดหยัง เพราะว่ามันร่วงนี่สงสัยนี่เห็นบ่ บ่แปลกใจได้ครับพี่น้องมันเป็นอย่างค่อยร่วงฮู้บ่ว่ามันมีมันมีหนอน มันมีหนอนมาไอ้เจาะ เจาะตามรูตามหยังมันเนี่ยผมพยายามที่ ต้องมาดูแลเรื่อยๆเดี๋ยวนี้ยามมื้อคืนเนี่ยผมเอาไฟมาส่องเด้พี่น้อง เอาไฟมาส่อง เจอพวกหนอนพวกหยังผมก็ฆ่าทิ้งเด้ นี่กำลังแตกขึ้นมาเดี๋ยวก็พันขึ้นไปครับ เห็นพันขึ้นไป นี่ เห็นพันขึ้น นี่เห็นพันขึ้น นี่ เครือนี่มั้งครับพี่น้อง เครือปลูกใส่กับกระถางไว้นี่กับบักปังครับนี่ บักปังนี่บักปังสองต้น นี่ก็ อ่า บักแฟงบักบวบอืมอันนี้บักบวบ บักบวบครับนี่ บักบวบเห็ดข้างมันขึ้น นี่ นี่เห็นบ่พี่น้อง มันก็กำลังใหญ่ เลาะหัวหุ่นแห่งหลายครับหุ่นเลาะหัวหุ่นผมปลูกไว้เต็มครับ ผมสิให้มันพันขึ้นน้ำหัวเลยเด้อพี่น้องนี่ พันขึ้นน้ำหัวเลย ที่นี่ก็ที่ได้เก็บเอาน้ำหัวมันสบายดีเห็ดหัวเขามีประโยชน์เนาะพี่น้องเนาะ เห็ดหัวเขามีประโยชน์ครับ นี่ก็คือ สวนพอเพียง เต็มเลยพุ่นล่ะ พุ่น เอ้ยอย่างหลายเลยพี่น้องพุ่นเดี๋ยวที่มาเก็บเอามาแรง นี่ครับ มะเขือพวง นี่ครับ ถึกใจขนาดเลยมันเกิดเองนะ <laughs> นกมาปลูกให้ นะ เฮ็ดจังใดเฮามีอยู่มีกินเฮาก็เฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะพอได้กินพอได้ขายไป ได้กินด้วยได้ขายด้วย เฮ็ดไปครับ นี่คือการที่เฮาบ่ได้ดูแลเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผลผลิตมันก็สิซ้ำนี่พี่น้อง มันก็สิเคี้ยน้อยๆเคี้ยบ่ใหญ่พี่น้องเห็นบ่ครับ นี่คือกล้วยที่เฮาบ่ได้ดูแล บ่ได้ให้น้ำบ่ได้หยังลำต้นมันก็สิน้อยๆครับ นี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่คือการที่เฮาบ่ได้ดูแลกล้วย เฮาบ่ได้ให้น้ำเฮาปล่อยธรรมชาติมันก็สิได้ผลผลิตซ้ำนี่แหละครับ นี่คือการเฮาบ่ได้ดูแลเนาะพอเฮาได้ดูแล ใส่น้ำให้ปุ๋ย อ่าปุ๋ยก็จะเป็นปุ๋ยขี้ไก่สิครับ นี่คือกล้วยที่ผมได้ดูแลนะครับนี่ ได้ให้น้ำ ได้บำรุงปุ๋ย นะครับปุ๋ยขี้ไก่ครับผมนี่ ไม่ผลเขาจะชอบขี้ไก่มากเลยครับ ดูเครือดูวีเขาครับ นู่น ใหญ่เบ้อเร่อเลยครับเห็นปะพี่น้อง นี่คือกล้วยที่เขาได้บำรุงได้ให้น้ำได้ให้ปุ๋ยเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ที่แตกต่างกันในการที่เขาบ่ได้ดูแลและ บ่ได้บำรุงอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ เอาใจใส่เขาจักน้อยเขาเขาก็ได้แล้วครับกับบ่ได้ดูแลอีหยังมากมายครับกล้วย ง่ายๆเนาะ ก็ ตัดเห็นบ่พี่น้อง ผมบ่ให้มันเกิดหลายผมที่เอาเดียวไว้นอเดียวเห็นบ่พี่น้องนี่เดี๋ยวไว้นอเดียวครับนี่ นอแตกขึ้นมาไหมผมตัดออกนี่ ตัดออกครับนี่ นี่จังทีครับนี่ นี่ผมก็เหลือไว้นอเดียวครับนี่นี่ก็ตัดออกครับนี่ เหลือไว้นอเดียวครับก็จะเลี้ยงเขา เขาบ่ขุดไปนะครับตอนนี้เขากำลังออกหวีออกเครือให้เขาอยู่เขาบ่ต้องขุดไปครับเอาไว้ก่อน เนาะพี่น้องเนาะ นี่คือการดูแลเนาะพี่น้องเนาะ กาเขาบ่ดูแลเขาก็สิบ่ได้ผลผลิตเนาะ นี่ กล้วย เห็นบ่พี่น้อง ถ้าดูแลมันก็ได้ผลผลิตเห็นบ่ครับ เครือหนึ่งเครือหนึ่งก็ได้อยู่ได้ร้อยกว่าบาทครับดีบ่ดีบางเครือตกสองร้อยแบบนี้ เพราะว่า ผมขายอยู่ตลาดให้นัดแฟนผมขายก็หวีละสี่สิบห้าสิบบาทครับ สมมุติว่าเครือหนึ่งมีเจ็ดหวีจังซี่ก็ได้อยู่ได้พี่น้องสองร้อยแบบนี้ครับ นี่แหละคือการดูแล บำรุงเอาใจใส่มันนะครับเนาะเพราะว่ามันก็ทำให้เรามีรายได้ครับ ทั้งพุ่นนี่กันนะพี่น้องพุ่น ทั้งพุ่นผมก็เริ่มให้น้ำมันก็เริ่มออกเครือใหญ่ ครับนี่คือการดูแลเนาะพี่น้องเนาะถือตะกี้ผมบ่ค่อยได้ดูแลเอานะครับคือปล่อยถิ่มปล่อยทุ่มเลย พอเฮามาเอาใจใส่มันจักหน่อยก็ สามารถที่จะ เฮ็ดให้เฮาได้ ผลผลิตที่ดีนะครับเนาะ กล้วยนี่ถ้าเฮาให้น้ำเกินไปก็บ่ดีครับก็จะเป็นเชื้อรา ตายพ่ายอีกนี่จังซี่ครับมันก็ นี่จังซี่ครับ อันนี้ผมก็บ่ได้ฉีดยาฉีดหยังเนาะพวก แมลงพวกบ้งมันมากิน นี่ครับนี่ นี่จังซี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง ปลูกใหม่ๆมันก็ไปกินเฮ็ดให้ตายถิ่มครับนี่บ่ตายเลยครับนี่แต่ว่ามันก็แทงนอขึ้นมาใหม่ครับนี่ นี่พี่น้อง แทงนอขึ้นมาใหม่บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวตัดออกครับ นี่จังต้นนี่ผมก็เอาไว้แค่ สองเห็นบ่ครับน้อง นอขึ้นมาใหม่ผมก็ที่ตัดออกจังซี่ครับนี่ นี่ ลำต้นใหญ่ถ้าลำต้นใหญ่นี่เพิ่นเลี้ยงลำต้นนี่ใหญ่นี่เดี๋ยวพอเพิ่นออกไอ้ ลูกออกเครือนี่เครือใหญ่ครับนี่ออกลูกดกครับนี่ นี่กับมะลิอองครับนี่มะลิออง ต้นนี่มะลิอองนี่ผมมีสายพันธุ์อยู่ กับ หลายต้นอยู่ครับผมแพร่ไปปลูกนี่ นี่ครับก็คือเขาเลี้ยงลำต้นเนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยงลำต้นให้ใหญ่เห็นบ่ ต้นหนึ่งผมก็เอาไว้บ่บ่หลายใบ ผมตัดนี่เลยพี่น้องนี่ ตัดมองนี้เลยติดติดกับต้นมันเลยครับนี่สิบ่ให้มันเหลือไว้ ที่ตัดแบบชิดๆกับต้นมันเลย แล้วครับปลูกได้บ่กี่เดือนนี้แทงนอขึ้นมาอีกแล้วครับนี่ กล้วยอันนี้น่าจะเป็นมะลิอองครับนี่เอามาจากพุ่นละ นี่สามสี่ต้นครับนี่มะลิออง นี่ครับ ตัดตัดแต่งไอ้ก้านมันนะพี่น้องเนาะตัดให้มันจำๆเลยพี่น้องเด้อนี่ครับนี่พอพอโดนๆไปปุ๊บมันสิกลางออกเห็นบ่พี่น้องนี่ กลางออกเองเลยเห็นบ่เนี่ยเห็นบ่ครับกลางออกเองเลยมันก็จะเฮ็ดให้ลำต้นมันใหญ่พอลำต้นใหญ่ปุ๊บนี่กล้วยมันที่ได้ไอ้นั่นครับ กล้วยมันที่ได้ ผลผลิตเครือใหญ่ครับผมนี่ปีไง คือผมเนี่ยสามารถที่จะเอาปีเนี่ยไปหมกได้ด้วยหมกขายได้ด้วยเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ใบตองก็ใส่ประโยชน์ได้ครับนี่นี่จังสิใบใหญ่ขนาดเลยครับใบงามขนาดเลยพี่น้อง นี่คือการดูแลรักษากล้วยเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ให้น้ำแค่ ผมจะให้น้ำแค่สองมื้อเที่ยนึงแต่ว่าผมให้บ่หลายเลยพี่น้องเนาะ ผมจะให้น้ำเพิ่นนะเพราะว่า ผมยามันเป็นเชื้อราเพราะว่าผมเจอแล้ว ผมเจอเชื้อราขึ้นแล้ว ต้นหนึ่ง ผมให้น้ำทุกมื้อเลยพี่น้องการให้น้ำก็บ่ดีนะครับการให้น้ำกล้วยนี่ ให้ทุกมื้อบ่ดีครับนี่ต้นนี้ตะกี้มันมีอยู่ต้นหนึ่งเนาะ ผมตอนนี้ผมเอาไอ้ แก้วมังกรมาปลูกใส่แล้วพี่น้องนี่งามเลยครับแก้วมังกรผมกำลังพันขึ้นเลยคุณ กำลัง พันเครือขึ้น ผมขุดออกครับเอานอมันใส่ถุงปุ๋ยไปถิ่มเลยที่นี่ผมเอา โดโดโลไมกับไอ้ ปูนขาวสองอย่างเลยพี่น้องใส่ร่วมกัน ผมวานหมดเลยเลยพี่น้องนะครับถึงโดโดโลไมกับไอ้ ปูนขาวอ่ะผมวานพร้อมกันเลยถึงที่มีไอ้ต้นไม้ก็สร้างผมไม่ได้สนใจผมวานไปเลย ผมวานแล้วผมก็เอาน้ำฉีดให้มันซึมลงไปในใต้ดินเลย คือเขาเจ้าว่า บ่สามารถที่วานในไอ้ กับพวกที่ต้นไม้เขาปลูกได้เนาะไอ้พวก ปูนขาวเนาะผมบ่สนใจแต่ผมวานเลยครับ กล้วยต้นใดที่มันเป็น เชื้อราหรือว่ามันตายพายเนี่ย ผมที่เอาปูนขาวนี่ไปห้อยเลยพี่น้อง นี่ ต้นนี้กันครับนี่ ตายพายครับนี่ ใจมันที่ดำๆดอกพี่น้องพอมันพอมันบ่แตกขึ้นมา นี่ครับ นี่มันแตกนอขึ้นมาใหม่ครับนี่ เดี๋ยวผมสิล้อเบิ่งก่อนนี่ว่ามันสิเป็นยังไง ถ้ามันบ่แตกใจมันขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะมันที่มีใจขึ้นมาหมองนี้เนาะ ที่ว่าหมองกลางๆนะครับ ถ้ามันบ่ขึ้นมาปุ๊บนี่แปลว่านั่นละ ตายพายละ ปาดเบิ่งทางไหนนี่ดำปีเลยพี่น้อง ดำเลยเป็นใจดำๆเลยครับนี่คือ ตายพาย คือการให้น้ำหลายโพดครับ ผมเอาใส่ถุงไปถิ่มข้างนอก เนี่ยคือต่อไปนี่ก็คือให้น้ำก็ สองมือสามมือเที่ยนึงสองมือสามมือเที่ยนึงแต่ว่าเฮาก็มาหดไอ้ต้นไม้เฮาอยู่ดอกว่าหดให้พวกนี้ พวกนี้ก็หดเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าบ่ได้หดน้ำกล้วยหลายแต่ว่าก็ซึมลงไปเล็กๆน้อยๆแค่นั้นละ นี่คือการวิธีการในการเลี้ยงดูเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ครับนี่แต่ก่อน ผมบ่ได้ดูแลรักษาเอาเด้ครับนี่มันออกปีมากก็ซ้ำเห็นบ่ น้อยๆเห็นบ่พี่น้องมันก็สิได้อีหยังล่ะผลผลิตแม่นบ่ ลองเฮามาดูแลรักษามันก็สิได้จังนี่ครับนี่ สังเกตเบิ่งโลดครับต้น กล้วยผมนี่กำลังใหญ่ครับนี่ ใหญ่กำลังใหญ่แล้วก็ รับรองได้เลยว่าเครือใหญ่แน่นอนครับผม คือการดูแลเนาะพี่น้องเนาะในสวนเฮา ดูแลเอาใจใส่มันจักหน่อยครับ นี่ก็มะละครับนี่ มะละขี้นกเห็นบ่พี่น้องนี่ เห็นบ่ กินแล้วเนาะบ่ทันใดเด้พี่น้องเห็นบ่ แมลง เจาะเข้าไปกินเหรอ ผมบ่ได้ดูแลรักษาเอาว่าพี่น้องนี่ บ่ได้ฉีดยาฉีดหยังเดี๋ยวที่เอายาสูบมาพ่นเบิ่ง แมลงนี่นี่ครับกำลังออกเต็มเลยครับ มะละที่เป็นพัน พันน้อยเลยพวกนี้พันเตี้ยน้อยครับ สวนน้อยๆของบ่าวเซมก็ ส่ำนี้ก็พอครับดูแลง่าย ถ้ามันหลายก็นี่ดูแลยาก คนเดียว ส่ำนี้กำลังพอดีครับ สุดท้ายนี่บ่าวเซมก็กราบขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อกราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามารับชม และเขามาเป็นกำลังใจให้บ่าวเซม ก็ พอได้เฮ็ด ช่อง น้อยๆขึ้นมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมและ ได้เบิ่งเป็นไอเดียสำหรับคนที่อยากเฮ็ดบ้านสวนเนาะครับเนาะ อยากมีรายได้ในสวนเฮาบ่ต้องเฮ็ดงานเฮาอยู่บ้านจังซี่ก็สามารถที่จะสร้างรายได้ให้เฮาได้ครับ ก็สุดท้ายนี้ก็กราบขอบคุณหลายๆครับผม เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะครับเนาะสวัสดีครับ